ดีผู้ติดตาม FC นะครับ อิสานอินดี้ style ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเราจะพามาชมนะครับนี่ครับ ต้นข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ นี่นะครับข้าวโพดนะครับ โหกำลังออกดอกนะครับ นี่ครับ มีผึ้งมาแล้วนะครับ ผึ้งนะครับ เราไปรับชมใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับเขามาป่าข้าวโพดนะครับ เดี๋ยว เขามาป่าข้าวโพดแล้วผมได้ยินเสียงผึ้งนะครับ ไม่รู้ว่า กล้อง จะได้ยินหรือเปล่านะครับ ลองฟังนะครับเดี๋ยวผมจะเงียบนะครับ นี่ครับมีแต่เสียงผึ้งเท่านั้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เพื่อนๆได้ยินไหมนะครับ นี่นะครับมีแต่ผึ้งเต็มเลยอ่ะ โอ้ ในนั้นเนี่ย ผึ้งเต็มเลยนะครับ นี่เขาผึ้งนะครับเนี่ย ผึ้งนู่นก็ผึ้งนะครับ กินดอกของ ดอกไอ้ ข้าวโพดอยู่นะครับ เฮ้ย มันเยอะมากนะครับเนี่ย นี่ครับ เสียง เขากินนี่เต็มเลยนะครับเนี่ย นี่ครับดอกข้าวโพดเยอะมากนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ เยอะมากครับเราก็มาแล้วนะครับ นี่ป่าข้าวโพดนะครับ นี่ครับ ดูนะครับใหญ่มากนะครับ นี่นะครับใหญ่มากนี่มือแล้วนะครับนี่แขนนะครับ นี่ ใหญ่เท่าแขนเลยนะครับนี่โหดูครับ กำไม่มิดนะครับ นี่ ข้าวโพดหวานนะครับ ข้าวโพดที่เหลืองๆนะครับที่ไปปิ้ง ไปต้มกันนะครับเนี่ย เยอะมาก ต้นนี้มีอยู่2ลูกนะครับ ต้นนี้ออก2ลูกนะครับ นี่ต้นนี้ก็มี2ลูกแต่เป็นลูกเล็กครับต้นนี้ก็2ลูกนี่ ต้นนี้ ใหญ่มากนะครับ โอ้โหดูครับใหญ่มาก โอ้ย นี่นะครับกำลังออกก็มีนะครับ พามาชมกันเลยนะครับ อัน โอ้ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับดูรากของเขานะครับโอ้โห ราก เดินเยอะมากนะครับ มีราก2ชั้นนะครับ ชั้นแรก นี่ชั้นที่2นะครับนี่ แข็งแรงมากนะครับโหยึดเหนียวนึบเลยนะครับ นี่สำหรับต้นเขานะครับ เท่า2นิ้วกว่า นี่ครับ มีฝักนี่ครับฝัก ใหญ่มาก นี่เดี๋ยวถ้าอันนี้เขา แห้งนะครับก็จะ กินได้แล้วนะครับ นี่ เริ่มแล้ว เริ่มที่จะ แห้งบ้างแล้วนะครับ ใหญ่มากครับ ต้นนี้ก็จะมีอยู่สอง ฝักนะครับ มี2ลูก ลูกหนึ่งก็จะ10 ถึง 20 บาทนะครับแล้วแต่ขนาดนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าปิ้ง ตามท้องตลาดทั่วไปเขาจะ ที่บ้านนี้ก็ ไปปิ้งเนี่ย20 บาทนะครับ ลูกละ20 บาทครับปิ้ง ต้มนี้ก็ จะประมาณ ไม่แพงนะครับ น่าจะ2ลูก20ต้ม ฝักละ10 บาทก็ บ้านๆเรานะครับฝักละ10 บาท นี่ครับ ใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ หนาตึ๊บเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ยังเขียวๆอยู่นะครับยังออกไม่สุดนะครับ ยังออกได้อีกนะครับพวกนี้ยังไม่โตเต็มที่นะครับนี่โตเต็มที่มันจะ เป็นแบบนี้นะครับดำ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ สวยมากนะครับ นี่ใครยังไม่เคยเห็นนะครับ ต้นข้าวโพดนะครับ นี่ครับ ที่เรากินอร่อยอร่อยกันนะครับ นี่ใบเขานะครับ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ยาวๆนะครับ เหมือนใบหญ้าครับ แต่ใบใหญ่มาก เหมือนใบหญ้าแต่ใบใหญ่มากนะครับ แต่อันนี้ก็ไปเลี้ยง ควายเลี้ยงวัวได้นะครับนี่ควายวัวชอบกิน นะครับ เราหัก ต้นของเขาหมดแล้วนะครับ โอ้ยไม่ใช่ครับ หักลูก ข้าวโพดนี่ครับ เอาไปหมดแล้วนะครับ ต้นกับใบของเขานะครับ ก็เอาไปทำเป็น อาหารสัตว์ได้นะครับวัวควายเขากินนะครับ สำหรับข้าวโพดนะครับ ต้นเขาก็ เป็นอาหารให้สัตว์ได้นะครับ นี่ โห ลูกบะเอฟนะครับนี่ โหใหญ่มากครับ จาก นี่ ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ โหลมพัด นี่นะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่นะครับ ดูขนาดมือผมนะครับ นี่ใหญ่ไหม รุ่น ใหญ่ๆบิ๊กๆเท่านั้นนะครับ นี่ โหนี่นะครับ ด้านนอกโหใหญ่มากนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับพามาชมกันเลยนะครับ นี่ อีก1 อาทิตย์นะครับ ได้ลงสู่ท้องตลาดแน่นอนนะครับ อันนี้เราจะต้มนะครับ ต้ม นี่ครับ เรากินได้เลยนะครับข้าวโพดต้มนะครับ หวานมันอร่อยแน่นอนนะครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับ นี่ครับ ป่าข้าวโพดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมแค่นี้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าชอบก็แชร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์หรือว่าติเตือนกันได้นะครับ พร้อมที่จะรับฟังนะครับ หรือว่าใครมี ข้อคิดอะไรดีๆก็ บอกเราได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ